สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสว.สมชายกางสูตรจัดตั้งรัฐบาลเหลืองบวกแดงเท่ากับน้ำเงินเย้ยก้าวไกลหม้ายขันหมากจากกรณีที่พรรคเพื่อไทยได้เชิญพรรคการเมืองต่างๆมาร่วมพูดคุยหาทางออกของประเทศและประสานมือขอคะแนนโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีในวันที่ 27 กรกฎาคมนี้ซึ่งเมื่อวันที่ 22 กรกฎาคมพรรคเพื่อไทยได้พูดคุยกับ 3 พรรคคือพรรคภูมิใจไทยพรรครวมไทยสร้างชาติและพรรคชาติพัฒนากล้าและในวันที่ 23 กรกฎาคมเป็นคิวของพรรคชาติไทยพัฒนาและจะเป็นพรรคพลังประชารัฐในคิวต่อไปนั้นล่าสุดวันที่ 23 กรกฎาคมนายสมชาย แสวงการสมาชิกวุฒิสภาได้โพสต์ข้อความในเฟซบุ๊กระบุว่าเพื่อไทยจัดขันหมากรัฐบาลใหม่ชวนพรรค2ลุง1หนูยิ้มกันหน้าระรื่นไฉนไม่ขันหมากก้าวไกลยังขอทนร่วมรัฐบาลสูตรเหลืองบวกแดงเท่ากับน้ำเงินมีก้าวไกลไม่มีลุงแฮชแท็กมีลุงไม่มีก้าวไกลแฮชแท็กด้านไว้ก่อนพ่อสอนไว้ซึ่งอย่างไรก็ตามหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปได้มีผู้คนเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากขอขอบคุณข้อมูลจาก tnews ขอบคุณค่ะ